นี่นะครับพี่น้องสวัสดียามเย็นวันพุธนะครับ วันนี้ก็ได้เอาเพชรมงคลเข้าคู่อีกรอบสองครับ รอบแรก ได้มาหนึ่งตัวครับ หลังจากจับแยกออก ประมาณ เดือนกว่าๆครับพี่น้อง จับออกพักเดือนกว่าๆครับ ก็ได้ลูกมาตัวหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ลูกเขาก็ตอนนั้นก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับ นี่ครับรอชมครับท่านไหนสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ สนใจลูกเพชรมงคลครับ ลูกแม่นี้ครับ ตัวนี้ก็ กรงนี้ครับพี่น้องเป็นนกสองกุ๊กเสียงกลางขึ้นนะครับ นี่ครับ จับเข้าคู่แบบไม่ต้องเทียบครับ ตัวเมียเสียงกลางขึ้นนะครับเป็นนกกุ๊กหนึ่งคารม ครับผม เดี๋ยวคลิปตัวเมียขันผมจะแปะ ให้ชมครับว่าเสียงเป็นยังไงครับ ครับตัวนี้ตัวเมียนะครับพี่น้องเป็นนกกุกหนึ่งเสียงกลางขึ้น ก็ไม่ต้องเอาเทียบครับ เข้าคู่ได้เลย ตัวนี้ไม่ค่อยตีตัวเมียครับ เพชรมงคล